แล้วมาใส่ชุดสูทอะไรพี่สาวมันจะรับไม่ไหวเอาเริ่มติดเสียงน้องแล้ว
ค่ะ แรงมาก นี่เขาชมออกนอกหน้าเลยนะคะดิ
จบอย่างนี้เพื่อนมันก็ไม่ได้ airtime นะสิ
안 녕 하 세 요 จอซีสวัสดีครับและวงนี้เป็นวง
안 녕 하 세 요 สวัสดีค่ะ
top 6 top 7 ของฉัน
ของยายพี่ต่อ
วันนี้เด็กหนุ่มข้างบ้าน BOYNEXTDOOR comeback แล
ทำไมมันสดใสขนาดเนี้ย
้ว เป็นเพลงที่ถูกจริต
สุดๆเพลงที่แล้วพี่สาวคือชอบเอาขึ้นไปแบบติด
นะนะนะ
top 6 top 7เลยในการสรุปแบบครึ่งปีเพลงที่พี่สาวชอบ
ใช่ I love แล้ววันนี้เขาก็กลับมากับเพลง Crying
Crying ร้องแล้ว
เพราะเขาจีบพี่สาวข้างบ้านอย่างเราไม่ติดไง
เธออย่ามั่นเกินได้ไหมคนมันจะ unsub เอาเธอรู้ปะบางทีเราก็ต้องไม่มั่นเกิน
มึงคนดูไม่ได้คิดอะไรหรอกมึงอะไรคิด
ส่วนตัวส่วนตัว
<laughs> ส่วนตัว100%
ซึ่งดูอะไรเกี่ยวกับ Crying มาก่อนไหม
ไม่ได้ดูอะไรเลยเอาจริงๆปะแต่มีแฮชแท็กจองเวนซิสแล้วก็ใน
อืม อืม
Open Chat ของเรา เขาบอกว่า
อืม
Comeback อะ title แค่เพลงเดียว
อืม
แต่ว่าไลฟ์ว่าขึ้น 3 เพลงให้พี่ๆเรียก3เพลงเลย ขอดูก่อนว่า timing จะเป็นยังไง
ได้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อจะมีเวลาในการไป react ไปดู Crying เลยดีกว่า
ไป3 2 1
2 1 อุ๊ย วงนี้เขาชอบประตูอ้ายกลัว
อุ๊ย
ฮะ อุ๊ย
เหมือนพวก Rock and Roll อ่ะ
ใช่
อุ๊ยหล่อมาก โอ้
position ชนมากเลยอะเธอ
นี่น้องที่เป็นสดใสสดใสรอบที่แล้วปะ
อืม
เออจริงด้วย มาแล้วไอ้เต้าหน้าหวาน
โอ้ สุดหล่อสุดหล่อของฉันน่ะ
เรามีใส่บินนี่ให้พี่กุยเลยครับ หูแล้วหน้าคือ
เฮ้ยเขาดุเดือดขึ้นนะ ว้าว โอ้ยชุดอะ
น้องลีอูอีกแล้ว ได้ชาแนล โอ้โห
ว้าว
ตึกเหมือนเมืองไทยเลยอะ
ชุดสวยมาก
กระเทยสุดๆกระเทยมันชอบไง
อะไรวิบวับวิบวับอะ
หูยร้องยาวเลยนะ เนี่ยมันต้องแบบนี้ปะ
น้องเธอน้องเขาหล่อมากเลยอะ
เนี่ยใช่ปะ
รอบเนี้ยทรงผมใส่หมวกแก๊ปเมื่อกี้หล่อมาก ว้าวอะ <laughs>
<coughs> สีสวยเมื่อกี้ หูยหล่อมาก
ว้าว เสียงใช้เสียงดีมากเลยอะ ว้า
โห โคตรเท่เลย
อุ้ยเป็น Google Map บ้านหลังเดิม
location เดียวกับรอบที่แล้ว หล่อมาก เชี่ย location เยอะสัตว์
โอ้ว้าว oh my god
โหชุดนี้โคตรดีเลย ชุดสูทเท่านั้น หู
เฮ้ยเธอดีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยพูดทีเดียว เป็นเพลงเศร้าหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้ my god ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้ที่สุดในบรรดาที่
ชอบมันดีที่สุดเลย
react มาในวันนี้
แรงมากค่ะคุณผู้ชม
พูดยากไม่อยากจะพูดให้เกิดการเปรียบเทียบเลยแต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆเลยเรารู้สึกว่า
เออไม่
position มันชน
อืม
คือด้วยแฟชั่นและด้วยลุคด้วยอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันเป็น gen เดียวกันแล้วเรารู้สึกว่าตายแล้ว ค่ายเขางัดกัน
สองวงนี้กำลังจะต่อยกันแล้ว
ใช่ position มันใกล้มาก
อืม
แนวเพลงก็ใกล้
แนวเพลงของ BOYNEXTDOOR รอบเนี้ยจะติดความเป็น Rock and Roll แล้วก็ยิ่งท่อนฮุกหลังอะท่อนฮุกหลังที่ขึ้นไปอะ
อืม มันเหมือนดนตรีร็อกอินดี้
เออมันเหมือนดนตรีแบบพวกแบบแปดศูนย์
ใช่
แบบเวลาใช้โทนเสียงที่เสียงสูงๆอะ
เออ
get ปะ
โคตรดีเลย ท่อนหลัง bridge แล้วเป็น hook สุดท้ายที่เป็นแบบเสียงแบบ เออ แล้วสะบัดขึ้นไปอ่ะ
เออ
เออแบบ oh my god ดีมาก
เอออันนั้นนะท่อนนั้นคือจำเลย
ใช่
เอออันนั้นนะใช้โทนเสียงได้ดี
อีกอันที่เราชอบคือท่อนที่เป็นแบบเสียงแบบเกือบจะเป็นกระซิบก่อน hook
อืม
เซ็กซี่มาก แล้วมันทำให้รู้สึกว่าอุ้ยเพลงมันแบบ เพลงมัน mysterious อะแล้วเพลงมันแบบมันทิ้งอารมณ์อะไรไว้กับเราตอนแบบตอนมันจบเพลงอะนึกออกปะ
เอออันเนี้ยมี pop-up ของน้องๆที่อยู่ในแฮชแท็กซองเวนซิตมานิดนึงบอกว่าเขาว่าอยากให้เราแบบดูเนื้อเพลงด้วยแต่ว่า
อืม
ขอโทษน้องไว้ก่อนแล้วว่าเนื้อเพลงน่าจะแบบว่าดึงอารมณ์ร่วมของเราได้ดีขึ้นไปอีกแต่ว่าเราจะโฟกัสกันเยอะจนเกินไปไม่งั้นมันจะแบบว่าดูยาก
อืม อืม ใช่ใช่ ไม่งั้นอ่านไม่ทัน
เออ
จริงๆเรารู้สึกว่ามัน emotional แหละ อย่างที่เธอพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงเศร้าเหรอ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าแบบจบด้วยซีนแบบประตูไฟไหม้อะ
เออประตูไฟไหม้
มันพยายามสื่อสารอะไรกับเราอยู่ แล้วมันก็ทิ้งอารมณ์เอาไว้ให้โดยที่เรายังไม่แน่ใจว่าสารนั้นคืออะไรนึกออกปะสิ่งที่เรากรี๊ดออกมาเลยเมื่อกี้คือ
เออ
ชุดสูท ชุดสูท
เออแต่ชุดสูทดีนะ
เราไม่คิดว่าเขาจะจับน้องมาใส่ชุดสูท ก็เป็นเด็กข้างบ้านมาตลอดนะมาใส่ชุดสูทอะไรพี่สาวมันจะรับไม่ไหวเอาเนื้อออกไป
ค่ะ นี่ ดูไลฟ์เลยดีกว่า
ดูไลฟ์กันดีกว่ากับเป็นใครเอง 3 2 1
สามสองหนึ่ง น้องแทซานของฉันก็คือ
กูจะตายให้ได้กับรีฮันเนี่ย
นี่ไงรอบที่แล้วบอกน้องไม่ยอมตัดผม หน้าแบบกวนๆ
เดี๋ยวก็เจอกูหรอก
<laughs>
อีพี่ คุณไม่แดงอ่ะเธอ
เดี๋ยวเป็นโควิดไง
ฮะ
แยกสีไหม
ทุกคนใช้ไม้แดง
เอาเหรอ เอาอีดอก <laughs> ฉันสลับกับยายอาร์มานะ ตอนนี้ announce ไว้ก่อนฉันน่ะเมนแทซานและยายอาร์มาเมลีอู
โอเค
ส่วนยายกุยคนเดิม เอ๊ะ เพลงใช่ใช่ไหมโอ้นี่ไง หู มันเพลงเดียวกันปะวะ
ทำไมเหมือนคนละเพลงเลยวะ
<laughs> แล้วเพลงเมื่อกี้ใช่ใครอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่สาวเหมือนมันคนละเพลงกันอ่ะ
กูขอโทษ เปลี่ยนไหม
ดู
อีดอกเขินเลยอ่ะ
โอ้ my god เอ้ยลูกเอ้ย
หน้าตาโคตรดีเลย โอ้ โห
โอ้แต่เพลงนี้ดีอ่ะเธอ
เขาคงร้องไห้อยู่ แล้วเพลงแรกชื่อเพลงที่อะไรวะเนี่ย
ภาษาเกาหลีอ่ะสามพยางค์อ่ะ
กูขอโทษนะทุกคน ฉันนึกว่าชื่อเพลง Crying ร้องไห้เหมือนเด็กแล้วค่ะ
โอ้ my god
โอ้ย
กูซื้อ
<laughs> น้องยิ้มเลย น้องหลุดยิ้มเลยค่ะ เขาใช้เลนส์เสียงเยอะมากเลยนะ
อืม
น้องแจฮยอน
อุ๊ยท่าเต้นเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
โอ้ my god
อ่ะ จบด้วยน้องเธอไหม เฮ้ย
โอ้ยน่ารัก
เอออุ้ยทุกคนขอโทษเลยเรานึกว่าเพลง title ชื่อเพลง Crying อ่ะนี่ชื่อเพลงอะไรอ่ะ 뭣같아 เนี่ย
But sometimes Crying เมื่อกี้
But Sometimes
มีจุดที่เราชอบหลายจุดมาก
เราชอบท่อนที่ให้เพื่อนถือไมค์
ชอบ
แล้วน้องก็หลุดขำออกมาด้วยอ่ะแต่แบบว่า mood ที่แบบว่าต้องเศร้า ยิ้มเลย
ใช่ คือมันมี choice การใช้เสียงที่หลากหลายมากแต่ละคนน่ะมีเอกลักษณ์เสียงเฉพาะแค่เสียงนะ
อืม
เราเริ่มแยกออกแล้วว่าท่อนเนี้ยน่าจะเป็นคนนี้ร้อง ท่อนไหนน่าจะเป็นใครร้อง เริ่มติดเสียงน้องแล้ว
แรงมากนี่เขาชมออกนอกหน้าเลยนะคะเนี่ย
เปล่านะคะ
แต่อันเนี้ยเราแอบประทับใจน้องแจฮยอนที่หน้าเหมือนจองกุกอ่ะ
อืม อ่า
เขาว่าร้องแรปแล้วก็ขึ้นเสียงสูงเลยนะตอนท่อนแรปอ่ะแล้วมาท่อน
เขาขึ้นดีมาก
hook อีกก็ร้องอีกแบบร้องได้แรปได้ all rounder
ทำได้พี่
ทำได้หมดเลย
ใช่
ส่วนคนที่เราอยากให้กำลังใจน้องเยอะน่าจะเป็นแบบพี่ใหญ่ที่เขาเป็น
อืม
main vo แต่ว่าเขาได้ลองน้อยอีกแล้วอะ
อ่า
คนที่ผมยาวแต่หน้าแซบอะเออเราก็รู้สึกว่าเขาได้ลองน้อยไปหน่อยเออเหมือนแบบ
<laughs> อืม
bro member คนอื่นค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยถ้าแบ่งท่อนให้เขาดีๆอะเราว่าชายเขาได้
ขอให้เขาบ้าง
เออ มา But Sometimes สักทีเพลง title ซึ่งแบกประตูใหม่แล้วค่ะ
But Sometimes ประตูใหม่ค่ะ
เอ
แบกประตูมาทุกวันเราไปดู
อ ไป
But Sometimes กันสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง แล้วประตูสีหวานมากรอบเนี้ย
อุ๊ย ทรงผมนี้ได้มากลูก โอ้ my god
อ่ะมาอีกแล้ว welcome ค่ะ
กูชอบมากแว่นเหมือนแบบ character เหมือนในเนี้ยดิพระเอกดิจิมอน
แว่นเจ๊ไฝ
เจ๊ไฟ กูจะเหนื่อย เออ
เออเขาแข่งกันจีบหรือเปล่า เดี๋ยวผู้หญิงมันมาเล่นกับใจของเด็กข้างบ้านเหรอ นี่ไงอกหักแล้วปะ ไฟร่านในใจมันรุก
อุ๊ย อุ๊ยตาย
อุ้ยหมูต่างจากเพลงที่เราเลยเนาะ
ใช่ นี่ต้องอันนี้แหละที่มา rock and roll
เออล็อกแอนโลสุดๆลงไปเลย
ตึงดึงอุ๊ย ใช่
เพราะเสือหนุ่ม แต่แขนเป็นมาลายนะ เอ๊ะ ข้างหลังก็อีกลายจุดหนึ่ง
น้องร้องเสียงกระเสาได้แบบดีมากๆอ่ะ
bias สุดๆโอ้โหเต้นแรงมาก
ว้าว
โอ้โห
เราชอบที่มันเงียบไปแบบแวบหนึ่งอ่ะ
แล้วมันเงียบไปเลยนะทางเวที
อืม
น้องแจฮยอนแบบน่าดูสุด
ว้า
ๆเวอร์สองเอาไปกินเลย เขาเต้นแบบนี้เลยเหรอ
อืม คิ้วแดงด้วยอ่ะ เข้ากับน้องมากอ่ะ
เหมือนจะเป็น killing part เลยนะท่อนเนี้ย
อืม
ถ้าเต้นมันแบบดึงเนาะมันปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย
อืม โอ้ชอบท่อนนี้จังเลยอ่ะ เมื่อกี้น่ารักมาก
น่ารัก อุ๊ เฮ้ยน่ารัก เขาเล่นกับ facial เยอะนะเพลงเนี้ย
อืม เราชอบท่อนนี้เป็นพิเศษเรารู้สึกว่าน้องทำได้ดี
ฉันว่าเขาดันน้องแจฮยอนแน่นอน
ว้าว
แล้วเขาเล่นหน้าเล่นตา โอ้โหอกหักเหรอ มาแล้วค่ะไฟในใจ
จบอย่างนี้เพื่อนมันก็ไม่ได้ airtime นะสิ
ก็เป็นการ bro member น่ารู้สึกว่าน้องแจฮยอน
ใช่ อืม
เด่นมาก
มากมากไปเลย ชอบ ชอบในที่นี้คือเราชอบที่เขาเลือก choice ที่มันค่อนข้างจะเป็น rock and roll แล้วมันทำให้กลิ่นของเพลงอ่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันเหมือนเพลง rock indie มันมีเสน่ห์ แล้วมันค่อนข้างไม่ซ้ำกับเพลง
อืม
K-pop ในตลาดตอนนี้
เออเรารู้สึกว่า Rock and Roll เท่าที่เรา react มายังไม่เคยพูดเลยไหมหรือว่าอาจจะพูดน้อยมาก
พูดน้อย เอาจริงมันเป็น genre ที่เราไม่ชอบ
เราว่าแบบมันฟังมันยากอะมันจะใช้แบบเสียงกีตาร์หรือว่าเสียงเบสที่ค่อนข้างสูงแล้วการร้องมันจะแบบมันจะปี๊ดขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเขาว่าใช้แค่แบบบางช่วงเนาะ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อืม
ด้าหมายถึงว่ามันจะแค่ช่วงปลายของเสียงอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่า
อืม
blend in กับความเป็นพ็อปได้ดี
ใช่ choice เนี้ยทำออกมาแล้วดีไซน์ด้วยทั้งตัว sound และตัวแบบลายร้องอะไรที่มันแบบไม่มากเกินนะพอมันผสมกันนะมันกลมกล่อมมากอะเราเลยรู้สึกชอบเพลง title รอบนี้เป็นพิเศษ ต้องพูดว่าชอบกว่ารอบที่แล้ว
อันนี้อาจจะติดหวานหน่อย
เออ นี่ติดหวานไง
อันนี้ติดหวานนี้เราว่าเพลงที่แล้วอาจจะถูกจริตกับเรามากกว่าอะไรเงี้ย
หรอ
Boy Next Door นะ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  get มา
อืม อันนี้ชอบเลย
ก็วันนี้ทำให้ดูอย่างเต็มจุกๆสองเพลง
อืม
But Sometimes กับ Crying
กับ Crying ก็ถือว่าเป็นการ comeback ที่หายคิดถึง
เพราะเยกุยนะจะแบบถูกจริตมากๆเออเยกุยชอบ
ถูกจริตฉันชอบ ฉันชอบเลย เป็นคนชอบเพลงเศร้าหม่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วชอบทั้งสองเพลงเลย
ก็ดีก็ดีค่ะ
ชอบมาก ค่ะ สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดู
<laughs>
Jung Sis ครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นๆของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราทวิตเตอร์อย่าลืมใส่แฮชแท็กจองเวเซสเปอร์ด้วยนะ
จองเวนซิส
เจอกันใหม่คลิปหน้า 안 녕
อันยอง